วันนี้เราจะมาดูสถานการณ์ที่เอ่อต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา คือข้อมูลที่เราไปศึกษามาเนี่ยมันชี้ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เหมือนว่าเอ่อกระบวนทัศน์มันกำลังเปลี่ยนไปเลย จากที่ไทยอาจจะดูเหมือนตั้งรับ ตอนนี้กลายเป็นว่า เอ๊ะ ไทยเป็นฝ่ายกำหนดเกมหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ระบอบฮุนเซนที่กัมพูชาตอนนี้กำลังเจอสิ่งที่เรียกว่าเอ่อพหุวิกฤต หรือ poly crisis จริง ๆ ค่ะ คือแรงกดดันมันมาเยอะมาก มาจากรอบทิศเลยทั้งจากต่างประเทศ ทั้งปัญหาภายในเอง ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่ดูเหมือนจะเป็นจังหวะให้ไทยเราเอ่อพลิกกลับมาคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น
โหฟังดูเป็นการการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากเลยนะครับ งั้นเรามาลงลึกกันหน่อยดีกว่าครับ ว่าท่าทีใหม่ของไทยที่ว่าแข็งกร้าวขึ้นเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง แล้วเงื่อนไข สี่ ข้อที่ไทยยื่นไปคืออะไร แล้วทำไมทหารกัมพูชา สิบแปด คนที่โดนจับ ถึงกลายเป็นตัวแปรสำคัญ รวมถึงเรื่องจรวด BM-21 ด้วย แล้วก็กลยุทธ์เรื่องทีมสังเกตการณ์อาเซียน เอ โอ ที อันนี้ก็น่าสนใจมากครับ
ค่ะ ถ้าจะให้เข้าใจภาพรวมยุทธศาสตร์ไทยตอนนี้ อาจจะต้องเริ่มมองจากฝั่งกัมพูชาก่อนนะคะ ว่าเขาอ่อนแอลงยังไงบ้าง อย่างที่บอกว่าเจอพหุวิกฤต เริ่มจากตะวันตกก่อนเลย ทั้งสหรัฐทั้งอังกฤษ คือเขาใช้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ แล้วก็มีการอายัดทรัพย์สินเครือข่ายแบบว่าที่เชื่อมโยงกับผู้มีอำนาจในกัมพูชา อย่างเคส Paris Group เนี่ยโดนอายัดไปเยอะมากนะคะ ว่ากันว่าเป็นหลักหมื่นล้านดอลลาร์เลยค่ะ
โหหมื่นล้านดอลลาร์ นี่มันกระทบหนักจริง ๆ นะครับเนี่ย ไม่ใช่แค่กดดันทางการทูตแล้ว แต่บีบเศรษฐกิจเต็ม ๆ เลย แล้วจากประเทศในเอเชียด้วยกันเหรอครับ ข้อมูลว่าไงบ้างครับ
มีแรงกดดันจากฝั่งเอเชียด้วยเกาหลีใต้ค่ะ เขากดดันหนักมากเรื่องนักศึกษาเกาหลีที่เสียชีวิตในแคมป์สแกมเมอร์ที่กัมพูชา เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ที่เกาหลีมาก รัฐบาลเขาถึงขั้นจะเอาตัวผู้ต้องสงสัยเป็นร้อยคนกลับประเทศเลยนะคะ แม้แต่จีนเองที่ปกติก็ดูจะใกล้ชิดกับกัมพูชา ก็เหมือนจะเริ่มเอ่อไม่พอใจแล้วก็กดดันให้ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือธุรกิจสีเทาอย่างจริงจังมากขึ้น เพราะมันกระทบคนจีนเยอะแล้วก็เสียภาพลักษณ์กัมพูชาด้วยค่ะ
น่าสนใจนะครับว่าไม่ใช่แค่รัฐบาลกดดัน แต่ข้อมูลบอกว่ามีบริษัทเอกชนระดับโลกอย่าง Apple เข้ามาเกี่ยวด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ การที่บริษัทใหญ่อย่าง Apple เข้ามาร่วมด้วยเนี่ย มันก็ยิ่งส่งสัญญาณชัดนะคะว่านานาชาติเขาไม่พอใจจริง ๆ แล้วนอกจากแรงกดดันภายนอก ปัญหาข้างในกัมพูชาเองก็ดูจะหนักเหมือนกันนะคะ แหล่งข้อมูลเขาชี้ว่ามีสัญญาณความไม่มั่นคงภายในหลายอย่างเลย อย่างเรื่องขวัญกำลังใจทหารที่ดูจะตกต่ำลง มีข่าวลือด้วยนะคะ เรื่องตัดเงินเดือนทหารชายแดน จนกองทัพต้องรีบออกมาปฏิเสธกันใหญ่เลย ซึ่งการต้องออกมาปฏิเสธข่าวลือแบบนี้ มันก็สะท้อนว่าอาจจะมีปัญหาความไม่พอใจอยู่จริง ๆ ในหมู่ทหารชั้นผู้น้อยนะคะ
แล้วเรื่องทหารกัมพูชา สิบแปด คนที่โดนไทยจับได้ล่ะครับ อันนี้ตามการวิเคราะห์คือเป็นจุดอ่อนซ้ำเติมสถานการณ์เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ การที่ทหารตั้ง สิบแปด คนกลายเป็นเชลยศึกอยู่ในมือไทยเนี่ย มันสร้างความเอ่อเสียหน้าแล้วก็กระทบภาพลักษณ์กองทัพกับรัฐบาลเขามาก มันเป็นทั้งจุดอ่อนทางทหารแล้วก็ทางจิตวิทยาด้วยค่ะ นอกจากนี้ปัญหาภายในอื่นๆ ก็ยังมีอีก ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ ข้อมูลบอกว่าแรงงานกัมพูชาที่เคยมาทำงานในไทยพอกลับไปก็ตกงานกันเยอะ ตัวเลขคาดการณ์นี่อาจจะเกือบครึ่งล้านคนเลยนะคะ ที่ขาดรายได้ตอนนี้ ปัจจัยพวกนี้มันก็เลยทำให้คนเริ่มไม่พอใจรัฐบาลมากขึ้นเรื่อยๆ
หมายความว่าความเดือดร้อนปากท้องมันเริ่มจะเอ่อกลายเป็นความไม่พอใจทางการเมืองแล้ว
มีแนวโน้มแบบนั้นเลยค่ะ เริ่มเห็นคนแสดงความไม่พอใจในโซเชียลมีเดียมากขึ้น แม้ว่าทางการจะพยายามคุม พยายามขู่ว่าจะดำเนินคดี อย่างเรื่อง bank run ที่มีคนพูดถึงกันเนี่ย ก็ดูเหมือนจะยิ่งสะท้อนความกังวลของผู้คนนะคะ แล้วก็ยังมีข่าวการประท้วงของคนงานโรงงานเป็นพันๆคน ที่กล้าออกมาปิดถนน แม้จะโดนสลายการชุมนุมไป แต่มันก็เป็นสัญญาณว่าความอดทนคนเริ่มน้อยลงค่ะ ขณะเดียวกันฝ่ายค้านอย่างคุณสมรังสีก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ต่างประเทศ มีตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นในฝรั่งเศสด้วย ซึ่งอันนี้ก็น่าจับตาค่ะ
พอเห็นภาพความเปราะบางของกัมพูชาชัดขนาดนี้ทั้งจากข้างนอกข้างใน มันก็ยิ่งทำให้เอ่อยุทธศาสตร์ใหม่ของไทยที่ข้อมูลพูดถึงเนี่ยดูสมเหตุสมผลขึ้นเยอะเลยนะครับว่าไทยปรับท่าทีใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ยังไง
ใช่ค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นเลยก็คือ มันหมดสมัยแล้วที่กัมพูชาจะเล่นบทเหยื่อ หรือ victim playing ในเวทีโลกได้เหมือนเดิม ตอนนี้ไทยเปลี่ยนบทบาทเลยค่ะ จากเดิมที่อาจจะต้องไปเจรจาไปขอสันติภาพ กลายมาเป็นฝ่ายกำหนดเงื่อนไข หรือ agenda setter ชัดเจน ไม่ใช่การคุยแบบเดิมๆแล้ว แต่เป็นการยื่นข้อเรียกร้องที่เอ่อค่อนข้างแข็งกร้าวแล้วก็ไม่ค่อยเปิดให้ต่อรองเท่าไหร่
คำขาด สี่ ข้อที่ว่าเนี่ยแหละครับ รายละเอียดเป็นยังไงบ้าง ดูจะเป็นหัวใจสำคัญของท่าทีใหม่นี้เลย
ตามข้อมูลนะคะ ข้อเรียกร้อง สี่ ข้อนี้ชัดเจนมากค่ะ คือ หนึ่ง. กัมพูชาต้องถอนอาวุธหนักทั้งหมด รวมถึงจรวด BM-21 เนี่ยออกไปให้พ้นชายแดนไทย สอง. ต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ฝ่ายกัมพูชาฝังไว้ให้หมดแบบจริงจัง สาม. ต้องปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อาชญากรรมข้ามชาติอื่น ๆ ที่ใช้กัมพูชาเป็นฐานให้เห็นผลเป็นรูปธรรม และ สี่. ต้องแก้ปัญหาคนกัมพูชารุกล้ำพื้นที่ชายแดน ซึ่งอันนี้เป็นปัญหามานานแล้วค่ะ
แล้วอะไรคือเอ่อเครื่องมือที่ทำให้คำขาดนี้มันมีน้ำหนักขึ้นมาล่ะครับ ข้อมูลชี้ไปที่ไหน
ก็หนีไม่พ้นเรื่องเชลยศึก สิบแปด คนที่เราคุยกันตอนแรกนั่นแหละค่ะ ข้อมูลวิเคราะห์ว่าที่ผ่านมากัมพูชาก็พยายามขอให้ไทยปล่อยตัวทหารกลุ่มนี้มาตลอดนะคะ แต่รอบนี้ไทยพลิกเกมเลย ใช้เรื่องนี้เป็นเครื่องมือต่อรองสำคัญ ประกาศจุดยืนชัดเจน แข็งกร้าวเลยว่าจะไม่พิจารณาปล่อยตัวเด็ดขาด ถ้ากัมพูชายังไม่ทำตามเงื่อนไข สี่ ข้อให้เห็นผลเป็นรูปธรรมจับต้องได้ซะก่อน
อ๋อ พูดง่ายๆคือใช้สถานะเชลยศึกเป็นตัวประกันต่อรองตรงๆเลยว่างั้นเถอะ ซึ่งนี่เป็นการเปลี่ยนเกมที่น่าสนใจมาก แล้วใน สี่ ข้อเนี่ย การวิเคราะห์ดูจะให้น้ำหนักพิเศษกับข้อแรก คือการถอนจรวด BM-21 นะครับ ทำไมอาวุธตัวนี้มันถึงเป็นประเด็นที่ไทยจี้เป็นพิเศษขนาดนั้นครับ
ตรงนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ แล้วข้อมูลก็อธิบายไว้ค่อนข้างดีเกี่ยวกับ BM-21 คือต้องเข้าใจก่อนว่า BM-21 มันไม่ใช่จรวดนำวิถีที่แม่นยำสูงนะคะ มันไม่ใช่อาวุธที่ออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายทหารแบบเป๊ะๆ แต่มันคือจรวดหลายลำกล้องที่ยิงออกไปแบบเอ่อไม่นำวิถีอะค่ะ เน้นยิงครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายกว้างๆ หรือที่เรียกว่ายิงปูพรม area saturation ความคลาดเคลื่อนนี่เป็นหลักร้อยเมตรเลยนะคะ ยิงชุดหนึ่งนี่ครอบคลุมพื้นที่ได้เท่ากับสนามฟุตบอล ยี่สิบสี่ สนามเลย
หมายความว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะข่มให้จรวดตกใส่เฉพาะเป้าหมายทหารโดยไม่โดนพลเรือนหรือบ้านเรือนแถวนั้น
ถูกต้องค่ะ ด้วยลักษณะการยิงแบบนี้มันแยกแยะเป้าหมายทหารกับพลเรือนไม่ได้เลย สถิติทั่วโลกก็บอกนะคะว่า ถ้าจรวดแบบนี้ถูกยิงเข้าใส่พื้นที่ชุมชน หรือมีพลเรือนอยู่เนี่ย คนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์มักจะเป็นพลเรือนไม่ใช่ทหาร ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ องค์กรสิทธิมนุษยชนหลายที่เลยมองว่า การใช้ BM-21 ยิงใส่พื้นที่พลเรือนเนี่ยอาจจะเข้าข่ายอาชญากรรมสงครามได้ ดังนั้นการที่ไทยหยิบเรื่องนี้มากดดันหนักๆเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องลดอาวุธตามชายแดน แต่มันคือความพยายามจะปลดอาวุธทางจิตวิทยาที่กัมพูชาใช้ขู่ ใช้สร้างความกลัวให้คนไทยแถวชายแดนมาตลอดค่ะ
ท่าทีของกองทัพไทยเรื่องนี้ก็ดูจะแข็งกร้าวเป็นพิเศษด้วยใช่ไหมครับ จากข้อมูลที่เราได้มา
ใช่ค่ะ ข้อมูลระบุชัดเลยว่ากองทัพไทยยืนกรานเรื่องนี้หนักแน่นมาก ประกาศเลยว่าจะไม่ถอนปืนใหญ่ของไทย ถ้ากัมพูชายังไม่ยอมถอน BM-21 ออกไปก่อน เป็นการแสดงจุดยืนที่แข็งขันไม่ยอมอ่อนข้อเลย ซึ่งสุดท้ายผลก็คือกัมพูชายอมตกลงตามนี้ค่ะ มีการบรรจุเรื่องถอน BM-21 ไว้ในแผนระยะแรกหรือเฟส หนึ่ง ซึ่งตามข้อมูลในวิดีโอบอกว่าน่าจะเริ่มวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้
ถือเป็นความสำเร็จที่จับต้องได้ที่สำคัญมากในการเจรจารอบนี้เลยนะครับ การปลดอาวุธที่ใช้ขู่พลเรือนได้นี่ น่าจะส่งผลดีต่อความรู้สึกคนในพื้นที่มากๆ ทีนี้มาถึงอีกประเด็นที่การวิเคราะห์มองว่าเป็นชั้นเชิงทางทูตที่
เอ่อแยบยลมาก นั่นคือเรื่องกลไกอาเซียน หรือทีมสังเกตการณ์ เอ โอ ที มันเป็นกับดักสันติภาพอย่างที่แหล่งข้อมูลว่าไว้เนี่ยยังไงครับ
ตรงนี้สะท้อนกลยุทธ์ที่ซับซ้อนขึ้นค่ะ คือมีการตั้งทีมผู้สังเกตการณ์อาเซียน หรือ อาเซียน Observation Team เอ โอ ที ขึ้นมาค่ะ ทีมนี้ก็จะมีคนจากประเทศอาเซียนอื่น ๆ เช่น มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ทั้งทหาร พลเรือน หน้าที่หลักก็คือเข้ามาสังเกตการณ์ตรวจสอบ รับรองการทำตามข้อตกลงหยุดยิง การถอนทหาร ถอนอาวุธหนัก โดยเฉพาะ BM-21 ที่เป็นประเด็นหลักนี่แหละค่ะ
แต่จุดที่น่าสนใจตามการวิเคราะห์คือ ไทยไม่ได้ยอมให้ เอ โอ ที เข้ามาตั้งแต่แรกใช่ไหมครับ มันมีเรื่องลำดับขั้นตอนเข้ามาเกี่ยว
นี่แหละค่ะ คือความเอ่อหลักแหลมที่ข้อมูลชี้ให้เห็น กลยุทธ์ไทยคือใช้แรงกดดันแบบทวิภาคี คือคุยกันเองระหว่างไทยกัมพูชาก่อน บีบให้กัมพูชายอมรับเงื่อนไขสำคัญสำคัญที่ไทยต้องการ โดยเฉพาะเรื่องถอน BM-21 เนี่ยให้ได้ข้อสรุปที่พอใจก่อน พอได้ข้อตกลงในประเด็นหลักๆ แบบทวิภาคีแล้ว หลังจากนั้นไทยถึงค่อยเปิดทางยอมให้ตั้ง เอ โอ ที เข้ามาค่ะ ผลก็คือ เอ โอ ที ไม่ได้เข้ามาในฐานะกรรมการกลาง ที่จะมาช่วยหาทางออก แต่เข้ามาในฐานะผู้ตรวจสอบและรับรองการปฏิบัติตามกฎที่ตกลงกันไว้แล้ว ซึ่งกฎสำคัญสำคัญเนี่ยไทยผลักดันจนสำเร็จไปแล้ว มันเลยทำให้กัมพูชาอยู่ในสถานการณ์ที่เอ่อดิ้นไม่หลุด เพราะถ้าหลังจากนี้เกิดบิดพลิ้วไม่ทำตามข้อตกลง เช่นไม่ยอมถอน BM-21 ตามกำหนดเนี่ย มันจะไม่ใช่แค่การหักหน้าประเทศไทยประเทศเดียวแล้วนะคะ มันยกระดับข้อตกลงขึ้นไปอีกขั้น ไม่ใช่แค่เรื่องไทยกัมพูชา แต่เป็นพันธกรณีต่ออาเซียน นอกจากนี้ข้อมูลยังพูดถึงบทบาทคนนอกระดับนานาชาติด้วย เช่น อ้างว่าประธานาธิบดีทรัมป์เคยเข้ามาเป็นคนกลางช่วงหนึ่ง ดังนั้นการผิดสัญญาอะไรหลังจากนี้ จะยิ่งทำให้กัมพูชาโดดเดี่ยวตัวเองทางการทูตมากขึ้นไปอีก ถือเป็นการวางกลไกที่รัดกุม ผูกมัดกัมพูชาไว้เหมือนกับดักที่เขาเดินเข้ามาเอง เพราะแรงกดดันรอบด้านนั่นแหละค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่า ทั้งสถานการณ์ภายนอก ทั้งกลยุทธ์ที่แยบยลทำให้กัมพูชาอยู่ในจุดที่เสียเปรียบ มีทางเลือกจำกัดมากๆ พอเราย้อนกลับไปดูผลกระทบภายในกัมพูชาที่คุยกันตอนต้น ทั้งเรื่องขวัญทหาร ปัญหาเศรษฐกิจความไม่พอใจประชาชน มันยิ่งตอกย้ำภาพนี้ชัดขึ้นไปอีกนะครับ
แรงกดดันจากนอก และปัญหาเปราะบางจากข้างใน ที่บีบให้ระบอบฮุนเซนอยู่ในสถานะที่ยากลำบากจริง ๆ การยอมรับเงื่อนไขต่างๆ ที่ไทยยื่นมา แม้จะเสียเปรียบ เสียหน้า แต่ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่จำเป็นที่สุดสำหรับเขาในตอนนี้ เพื่อคลายแรงกดดันบางส่วน แล้วก็รักษาระบอบตัวเองไว้ จากข้อมูลที่เรามีมันก็ชี้ไปทางนั้นค่ะ
เอาล่ะครับ เราก็ได้สำรวจแง่มุมต่างๆ ของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้แล้วนะครับ ที่ชายแดนไทยกัมพูชา จากการวิเคราะห์ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ สรุปได้ว่านี่อาจจะเป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งสำคัญในนโยบายของไทยต่อกัมพูชาเลยก็ว่าได้นะครับ
จากที่อาจจะดูตั้งรับหรือตอบโต้ กลายเป็นการเดินเกมรุก เป็นฝ่ายคุมเกมกำหนดทิศทางชัดเจน โดยอาศัยจังหวะที่กัมพูชากำลังอ่อนแอ เจอวิกฤตรอบด้านพอดี
ค่ะ ประเด็นสำคัญที่เราเจาะลึกกันไปก็คือองค์ประกอบของยุทธศาสตร์ใหม่นี้ ทั้งการยื่นคำขาดสี่ข้อที่ชัดเจน การใช้เชลยศึก สิบแปด นายเป็นเครื่องมือต่อรองที่มีประสิทธิภาพ ความสำเร็จในการกดดันจนกัมพูชายอมถอน BM-21 ที่เป็นอาวุธทางจิตวิทยาสำคัญออกไป แล้วก็ชั้นเชิงทางการทูตในการดึง เอ โอ ที เข้ามาเป็นเหมือนผู้ค้ำประกันตรวจสอบข้อตกลงทำให้กัมพูชาผูกมัดตัวเองยากที่จะบิดพลิ้วง่ายๆค่ะ
ถือเป็นการวางหมากที่น่าสนใจและได้ผลในระยะสั้นนี้เลยนะครับ แต่พอมองยาวๆ มันก็มีคำถามที่น่าคิดตามมาเหมือนกัน
ค่ะ มีประเด็นไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษคะ
คือเมื่อเรามองไปที่ปัจจัยพื้นฐานในกัมพูชาเอง ที่มันยังเปราะบางอยู่มาก ทั้งเศรษฐกิจความเหลื่อมล้ำ ความไม่พอใจของคนที่อาจจะยังเอ่อคุกรุ่นอยู่ แล้วก็ยังมีฝ่ายต่อต้านรัฐบาลอีก มันก็ทำให้เกิดคำถามว่า ข้อตกลงที่เกิดขึ้นตอนที่กัมพูชาโดนกดดันหนักๆแบบนี้เนี่ย มันจะยั่งยืนจริงๆไหมในระยะยาว จะมีการทำตามจริงจังแค่ไหน หรือเป็นแค่การเอ่อประนีประนอมชั่วคราวเพื่อลดแรงเสียดทานเท่านั้น
ยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากค่ะ และมันก็เชื่อมไปถึงอีกประเด็นที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลย ก็คือแล้วอะไรล่ะ อาจจะเป็นจุดเปราะบางหรือความท้าทายระลอกต่อไปที่อาจจะเกิดในกัมพูชาเอง ซึ่งมันอาจจะส่งผลย้อนกลับมาที่ข้อตกลงพวกนี้ได้อีก แล้วในมุมของไทยเราเองเราอาจจะต้องเตรียมพร้อมหรือปรับยุทธศาสตร์ยังไงเพื่อรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้บ้าง อันนี้คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องติดตามวิเคราะห์กันต่อไปแบบไม่กระพริบตาเลยค่ะ